สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเมื่อวันจันทร์ที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมาในการประชุมใหญ่แห่งชาติของพรรครีพับลิกันได้รับรองโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐเป็นตัวแทนพรรคไปชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้อย่างเป็นทางการแล้วหลังจากนั้นไม่นานคณะกรรมการแห่งชาติของพรรครีพับลิกันรับรองนายเจมส์เดวิดแวนหรือเจ.ดี. แวนวุฒิสมาชิกรัฐโอไฮโอวัย 39 ปีในฐานะผู้ลงสมัครคู่กับทรัมป์ในตำแหน่งรองประธานาธิบดีซึ่งทรัมป์ได้เลือกเจ.ดี. แวนแม้ว่าเขาเคยวิพากษ์วิจารณ์ทรัมป์อย่างหนักมาก่อนแต่นับตั้งแต่นั้นมาเขาได้กลายเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนของทรัมป์โดยทรัมป์ได้ประกาศผ่าน Truth Social ของตัวเองว่าหลังการหารือและคิดทบทวนกันมายาวนานทั้งยังพิจารณาผู้มีความสามารถมากมายคนอื่นๆแล้วผมตัดสินใจว่าผู้ที่เหมาะสมที่สุดที่จะรับตำแหน่งรองประธานาธิบดีของสหรัฐคือเจ.ดี. แวนจากรัฐโอไฮโออันยิ่งใหญ่ทั้งนี้ทรัมป์ปรากฏตัวครั้งแรกในการเข้าร่วมประชุมใหญ่ของพรรคหลังจากที่เขาถูกลอบยิงระหว่างการปราศัยหาเสียงที่เมืองบัตเลอร์ในรัฐเพนซิลเวเนียเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยมีผ้าปิดอยู่ที่ใบหูด้านขวา